วันนี้เราพาเด็กๆมาดูสภาพน้ำตกนะฮะ แต่ละที่ในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะพยายามที่จะไล่ไปให้ครบน้ำตกหลายๆที่เลยนะครับ ที่มีชื่อเสียงอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เพื่อที่จะเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็ให้เด็กๆได้ลองไปทดสอบในเรื่องของการเล่นน้ำนะน้ำตกในแต่ละที่นะครับ เพื่อปรับประยุกต์มาใช้ ให้กับ สถานที่ท่องเที่ยวของของเรานะฮะที่จะทำการสร้างขึ้นมานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มโครงการไปได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะ แล้วก็ใช้งบประมาณสูงมากเลยนะครับ การที่พามาดูเนี่ยเพื่อมาดูสภาพแวดล้อมนะครับ แล้วก็สถานที่ต่างๆนะฮะว่าที่เขามีชื่อเสียงอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย นะทำไมคนถึงไปเล่นแล้วก็บรรยากาศเป็นอย่างไรนะครับ ดูในแต่ละพื้นที่นะครับ เราก็จะมีเด็กๆนะฮะเป็น อ่าหลานๆของเราเองนะฮะไปดูพื้นที่เราก็เล่นน้ำนะครับ ไปดูว่าความสนุกสนานจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็สถานที่ที่เราพามาครั้งนี้ก็จะเป็นน้ำตก น้ำตกชื่อว่าอะไรนะ น้ำตก เอราวัณนะครับ น้ำตกเอราวัณนะฮะ อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานะครับ ห่างจากตัวเมืองไม่ไกลนะครับ ประมาณ สามสิบ นาทีเท่านั้นนะฮะ ก็ถึงแล้วครับ และก็แต่ช่วงที่เราไปเนี่ยนะฮะ เป็นช่วงที่ฝนตกค่อนข้างแรงนะครับ ก็เลยนะได้เห็นบรรยากาศน้ำขุ่นแบบนี้นะฮะ แต่เย็นสบายใจเฉิบเลยนะฮะ นะ ก็จะมีหนุ่มเจหนุ่ม บุญนะฮะ และนี่ครับแหมหลานสาวคนสวยนะครับ นะหลานสาวคนสวยก็มาด้วยนะฮะ โอ้โห แก๊งนี้นะครับ สี่กุมารนะฮะ หญิงสาวแท้นะครับ สาวแท้ทั้งสี่เลยนะฮะ อ่า คนสุดท้ายเดี๋ยวรอ ผ่าตัดก่อนนะครับ ก็จะสมบูรณ์แบบนะฮะ และเธอคนนี้ครับ โอ้โห เป็นหลานสาวคนสวยเลยนะฮะ ต่อไปเธอก็จะเป็นคนที่ ดึงหนุ่มๆเข้ามาที่คาเฟ่ของเรานะฮะ แล้วก็ การละเล่นนะฮะ ในพื้นที่แบบนี้ถ้า ช่วงที่คนเยอะๆเนี่ยนะครับ ได้คุยกับคนที่เขาดูแล พื้นที่ น้ำตกเอราวัณเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่าคนเยอะมากนะครับ เต็มเลยนะครับ นะ แทบไม่มีที่ว่างเลยนะครับ เราก็เห็นสภาพแวดล้อมแล้วก็ แหม่อยากจะให้ หลายๆท่านได้ไปสัมผัสจริงๆนะฮะ โอ้โห น้ำเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะ นะ แล้วจะมีสะพานนะครับ อยู่สูงๆเดินข้ามได้นะฮะ แล้วก็จะมีถนนนะครับ สองฝั่งนะฮะ นะ เป็นถนนที่ชาวบ้านในพื้นที่นะครับ ใช้สัญจรนะฮะ ก็จะเป็นรถไถรถ กระบะมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้ฮะ ข้ามได้นะครับ แล้วก็มีชาวบ้านหาปลาด้วยนะครับ นะเราก็ได้สัมผัสบรรยากาศแล้วก็มีห้องน้ำให้ด้วยนะครับเป็นห้องน้ำสาธารณะนะฮะเข้าฟรีไม่เสียเงินนะครับแล้วก็อาหารไม่แพงด้วยนะครับนะส้มตำสี่สิบบาทนะฮะนะลูกชิ้นทอดไม้ละสิบบาทก็ถือว่าเป็นราคาไม่ได้แพงมากนะครับแล้วก็เป็นราคาตลาดทั่วไปนะฮะก็ให้เด็กๆนะครับเล่นกันไปนะครับนะเพื่อนะไหนๆก็มากันแล้วนะครับให้เขาได้เล่นนะน้ำกันได้เย็นชื่นเลยนะฮะเนี่ยคนนี้สนุกสุดนะฮะโฟกัสนะครับสนุกสุดเลย ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับนะเราก็มาเก็บบรรยากาศอ่าพื้นที่นะครับในน้ำตกที่เขาบอกว่าอ่าร่ำลือในเรื่องของนะความสวยงามแล้วก็อ่าคนมาเยอะนะครับเราก็มาดูบรรยากาศแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปปรับประยุกต์ใช้นะให้เข้ากับคาเฟ่ของเรานะฮะเพราะคาเฟ่ที่ทำนะครับตอนนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้แต่รากฐานนะฮะแล้วก็ภูเขาสองลูกเท่านั้นเองฮะนะยังต้องใช้งบประมาณอีกเยอะเลยแล้วก็นะยังต้องทำอะไรอีกมากมายนะฮะแต่เชื่อว่าทำออกมานะฮะก็จะสมบูรณ์และคนก็จะมาอ่าเล่นเยอะนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปก่อนนะครับแล้วก็เรียนรู้หลายๆที่นะครับก็เราได้ไปมาหลายที่แล้วนะฮะในจังหวัดเพชรบูรณ์นี่ไม่ว่าจะเป็นสวนน้ำอยู่ตรงไหนนะครับเราก็พาเด็กๆไปสัมผัสกันมาแล้วนะฮะแล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ฮะที่เราได้มีโอกาสมาสัมผัสกันนะแก๊งสี่กุมารก็เดินอวดโฉมกันไปอวดโฉมกันมานะฮะชุดนี้โดนน้ำไม่ได้นะครับนะสี่กุมารนี้โดนน้ำไม่ได้ฮะแม่นะคนอื่นนี่เขาสนุกสนานเฮฮากันเนี่ยสาวแพมฮะสาวแพมหลานสาวที่อยู่ห่างไกลนะฮะนะเราก็ไปรับมานะครับโอ้โหนี่ฮะก็เป็นการที่ทำให้นะหลานๆได้เจอเจอกันด้วยแล้วก็ได้ความสนุกสนานแต่อันนี้ครับโอ้โหไม่ใช่หลานสาวนะครับอันนี้ภรรยาผมเองนะครับสนุกสุดเหวี่ยงไปเลยทีเดียว <laughs> นี่ฮะโอ้โหโดนน้ำนิดหน่อยนี่ทำเป็นหนาวเย็นแหมแต่พอลงไปทั้งตัวแล้วก็ใส่เต็มที่เหมือนกันนะครับเนี่ยอื้อฮือแต่น้ำเย็นจริงครับเพราะว่าตอนที่ไปนี่อ่าฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับแล้วก็น้ำมาค่อนข้างแรงด้วยนะครับแต่ว่าเราก็ดูในเรื่องของความปลอดภัยอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็สถานที่ตรงนี้น้ำไม่ลึกนะครับนะสามารถที่จะอ่าดูแลในเรื่องของความปลอดภัยได้นะครับก็สนุกสนานกันไปนะครับโอ้โฮนะแล้วก็ทาซานนี่ใส่เสื้อขาวเลยนะครับกลับมานี่เป็นเสื้อเหลืองเลยทีเดียว เจอน้ำ <chuckles> สีกาแฟแบบนี้นี่กลับมานี่เป็นเสื้อเหลืองเลยนะฮะ นะท่าทาง แต่ก็พามานี่ไม่ได้ว่าเสียงบประมาณสูงนะครับ นะ หมดค่าอาหารไปประมาณ สองร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็ค่าเดินทางน้ำมันนี่น่าจะไม่ถึง สี่ร้อย บาทนะฮะ รวมแล้วก็ไม่เกินพันนะฮะ ที่พาเด็กๆมาแต่คุ้มค่ามากๆนะ เพราะว่า อ่า ไม่มีค่าเข้านะครับ ที่นี่ไม่มีค่าเข้านะ มีเช่าห่วงยาง สาม อ่า สามอัน หกสิบ นะฮะ อันละ ยี่สิบ บาทนะครับ ก็รวมๆแล้วไม่ถึงพันนะครับ นะ ก็ถือว่าได้พา นะ ญาติพี่น้องมาร่วมสนุกด้วยกันนะฮะ เป็นวันหยุดด้วยนะครับ แล้วก็ใกล้สอบด้วย ก็ นะ จะได้ผ่อนคลายแล้วก็ไปสอบให้ได้คะแนนที่ดีนะฮะ นะ ดู สนุกกันเลยนะ โอ้โห <laughs> นี่ครับ หนุ่มวุ้นครับ อื้อฮือ อ๋อมีหนุ่มเจด้วยนะครับ หนุ่มเจก็มาด้วยนะฮะ นะ หนุ่มเจก็มานะ ปกติไม่ค่อยไปไหนครับ หนุ่มเจนี่อยู่แต่บ้านนะฮะ ขลุกอยู่แต่บ้าน แต่พอเราเข้าไปชวนนี่ ใส่เสื้อผ้าแทบไม่ทันนะฮะ <chuckles> เอ่อ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ไปก่อนนะฮะ นะ เอาไว้ดูอีกทีว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันบ้างนะฮะ ในจังหวัดเพชรบูรณ์นี่ ไม่ไปไหนไกลนะฮะ ไปจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ จังหวัดอื่นนี่ถ้าจะไปก็จะไป อ่า หลักๆก็จะมีไปบ้านนะ หนูนานะครับ ภรรยาผมนะฮะ นะ จังหวัดศรีสะเกษก็เดี๋ยวจะ ถ้ามีโอกาสได้ไปก็จะเอามาฝากนะฮะ ว่าบรรยากาศที่จังหวัดศรีสะเกษมีอะไรน่าเที่ยวนะฮะ ก็จะฝากไป แล้วก็จะมีหลานเราไปด้วยนะครับ สามสี่ คนนะฮะ อยากจะพาไปเที่ยวด้วย วันนี้ก็ไปก่อนครับ สวัสดีครับ